สมมติว่าเราบูชาไฟแต่เรายังฆ่าสัตว์อยู่เรายังขโมยเรายังเดือดร้อนใจไหม
เดือดร้อนใจ
เดือดร้อนเพราะไม่รู้มันจะมาเอาคืนเราเมื่อไหร่ใช่ไหม เนี่ยเดือดร้อนใจแน่นอน นะ แต่ถ้าโยมไม่บูชาไฟเนี่ยมีใครมาเอาคืนโยมไหม
ไม่มี
ไม่มีไม่มี นะ โยมเพราะโยมไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร ดังนั้น <coughs> ศีลพรตที่ไม่เป็นการเบียดเบียนนั่นแหละ เป็นศีลพรตของอริยะ คือการไม่ฆ่า ไม่ขโมย ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมา
ไม่ประพฤติ
เพราะดื่มสุราเนี่ยเบียดเบียนนะ ใช่ไหม
ตนเอง
รถชนกันทุกวันนี้ก็ดื่มสุราทั้งนั้นเห็นนะ
ครับ
เนี่ย เบียดเบียนทั้งตนเองทั้งผู้อื่นใช่ไหมนั่นนะ ดังนั้น <coughs> เราก็มา สำรวมอินทรีย์ คือสำรวม กายสำรวมวาจาสำรวมใจ
สำรวมใจ
เมื่อเรามีการสำรวมกายวาจาใจ เราจะเป็นคนมีความประพฤติเป็นไง เรียบร้อยไหม
เรียบร้อย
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 พระองค์บัญญัติความประพฤติเรียบร้อยว่าบุคคลนั้นคือผู้มีกุศลกรรมบท10
อือฮึ
ดังนั้นคำว่าประพฤติเรียบร้อยของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาตรฐานสูงมากนะ
สูงฮะ
ถ้าบอกว่าโยมเป็นคนเรียบร้อยเนี่ย นั่นคือโยมมีกุศลกรรมบท10ข้อ
อริยะละ
ยากมากนะ
อืม
ไม่ธรรมดา นะ ดังนั้น ศีลของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะเป็นไปเพื่อทำให้ เกิดความไม่เดือดร้อนใจ
อืม อวิปปิสาร
เมื่อเรา อวิปปิสารเมื่อเราไม่เดือดร้อนใจเนี่ย เราทำสมาธิได้ง่ายขึ้นไหม
ง่ายขึ้น
มันจะง่ายขึ้นมันไม่คิดเยอะมันไม่กังวลไง
ง่ายขึ้นครับ ครับใช่ครับ
ใช่ไหม มันไม่เกิดความกังวล แต่ถ้าเราเดือดร้อนใจเนี่ยทำสมาธิแล้วเราจะเกิดความกังวล นะ อันนี้จึงเรียกว่า ศีลที่เป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิ นะ อริยะรักใคร่ เป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิเป็นไทยแก่ตัณหาเป็นอิสระแก่ตัณหา
อืม
ไม่ถูกครอบงำด้วยทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดเนี่ยไม่ได้มาครอบงำเราตรงนี้ได้นะ แต่นั้นศีลแบบนี้จะทำให้สมาธิดีขึ้น ให้สมาธิดี พอสมาธิดี <coughs> มันก็ย้อนกลับมาที่ศีล ขณะที่ทำสมาธิอยู่ กายโยมผิดไหม
ไม่ผิด
วาจาโยมผิดไหม
ไม่ผิด
ไม่ผิด ใช่ไหม เราคุมแต่ใจอย่างเดียวใช่ไหม
อืม
ใจยังมีผิดบ้างก็แก๊กแก๊กมันก็วิ่งไปวิ่งมา เราก็คอยคุมแต่กายวาจาได้ละ ดังนั้นการทำสมาธิได้ศีลมาด้วยไหม
ได้
ได้ศีลมาด้วย การรักษาศีลได้ทานมาด้วยไหม
ได้
นะ เป็นทานประเภทไหน
อภัยทานอเวรทาน
อภัยทาน อเวรทานอภยาปชาทาน
อพยาปชาทาน
เพราะเวลาโยมนั่งสมาธิ <coughs> เราได้ศีล พอเรารักษาศีลเนี่ย เราไม่ฆ่าสัตว์ เราให้ทานชีวิตอย่างไม่มีประมาณไหม
ใช่
ไม่มีประมาณเลย เราไม่ลักทรัพย์ก็เป็นการให้ทานทรัพย์แล้ว เพราะถ้าเราไม่รักษาศีลข้อนี้ ทรัพย์หลายๆคนคงหมดเพราะเรา ใช่ไหม ต้องเดือดร้อนเพราะเราแน่นอน เพราะว่าอดีตพวกเราก็เคยเป็นโจรปล้นชาวบ้าน บ่อยครั้งด้วย แล้วถูกเขาจับได้ นับเอาสมัยที่ถูกจับได้นะ แล้วถูกนำไปฆ่าตัดคอ รวมเลือดที่ไหลออกจากคอเธอน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่ได้มากกว่าเลยเลือดมากกว่าเห็นไหม ดังนั้นพอเรารักษาศีลข้อที่สองเนี่ยโอ้โหทรัพย์คนอื่นไม่ต้องเดือดร้อนเพราะเรา เราไม่ต้องไปปล้นไปอะไรใครเขาเนี่ยไม่มีใครเดือดร้อนทรัพย์เพราะเรา วิปฏิสารความเดือดร้อนใจไม่เกิดขึ้น เราก็ทำสมาธิได้ง่ายใช่ไหมนั่นแหละ
ขอโอกาสเจ้าค่ะ
ตรงไหน
ทางนี้เจ้าค่ะพอดีมีข้อธรรมเล็กๆนะคะคือ บังเอิญได้ฟังเพลงที่เคยชอบชอบมากฟังได้ทั้งวันก็ไม่เบื่อพอมาฟังล่าสุด
อืม
เรารู้สึก มันไม่เพราะแล้วอะค่ะ
อืม
แล้วเรารู้สึกเฉยเฉยเฉยกับมันนี่คือ เพลงมันจะไปของมันก็เรื่องของมันตรงนี้คือตรงช็อตนี้คืออุเบกขาหรือเปล่าเจ้าค่ะ
อืม ก็ จะว่าอย่างนั้นก็ได้หรือจะว่าจิตเราไม่เลื่อมใสไม่แล่นไปไม่น้อมไปก็ได้นะ
เจ้าค่ะแล้วพอเราฟังไปยังไม่ทันจบเพลงเรารู้สึกปวดหัวเราอยากฟังธรรมะแทนตรงจุดนี้คือการมาสังกัปปะเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมเจ้าคะ
อืม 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 อันนั้นต้องไปกินยา
<laughs>
นะ อืม
คือเราแบบรู้สึกปวดหัวกับการฟังเพลงแบบนี้ฟังเพลงทางโลกอะค่ะแต่ว่าเราอยากฟังธรรมแทน
เออ ก็เอามือไปปิดวิทยุก็หมดเรื่อง
อ๋อเจ้าค่ะ <laughs> ก็
นะ เออ ถ้าเป็นวิทยุคนอื่นก็
ขอบพระ
<laughs> นี่ช่วยไม่ได้
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
เข้าการพระอาจารย์
เออ
เมื่อกี้กำลังจะถามเห็นมีคำถามดีๆเรื่อยไปเรื่อยๆเนาะ
ว่าไง อืม อ่าฮะ
เกี่ยวกับคำว่า โสดาบันสกทาคามี
อืม
ถ้าอาจารย์เราถึงเรื่องบุคคล ว่ายน้ำจิตจำพวก
อืม
จะเห็นจุดแบ่งระหว่าง ระหว่างผู้สกทาคามีเป็นผู้ไหว้แล้ว
อือฮึ
แต่ว่าโสดาบันนี่ยังบ่ได้ไหว้น้ำ
ยังไม่ได้ไหว้
จุดแบ่งที่พอเห็นได้
ใช่ ใช่แต่นั้นจุดแบ่งที่เหมือนกันคือตัวสังโยชน์3ใช่ไหม
แม่น
นั่นคือการลอยตัว
อยู่ในน้ำอยู่
อยู่นิ่งๆในน้ำใช่
อยู่ในน้ำ แต่ว่า มีคำถามก็คือว่า เขาจะ ว่าบุคคลประเภทใดที่บอกว่าเดินมรรคแล้ว
อือฮึ
ผู้ที่เดินมรรคแล้วนี่มันบุคคลได้ทั้งสอง จำพวกนี้ที่ว่าเดินมรรคแล้วบอกกันนะ
อือฮึ อือฮึใช่ใช่ ถ้าเริ่มว่ายน้ำเนี่ยก่อนจะว่ายน้ำก็คือพอเห็นฝั่งใช่ไหม แล้วมีกำลังที่จะว่ายน้ำ นะ
เพราะฉะนั้นคันเฮาเบิ่งในแง่นี้ คล้ายคือกับว่าผู้เดินมรรคนี่มันสกทาคามี
เออ โยมลองดูว่าถ้าอย่างเงี้ยโยมจะแบ่งผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นสกทาคามีผลกับสกทาคามีผลได้ยังไง คิดออกไหม แบ่งยังไง
ไม่ถึงว่า สกะอันโสดาปฏิมากับโสดาปฏิผลว่า
อ่าฮะอันนี้สกทาคามีไง
สกทาคามี
คือสามจบละ นะ สามจบละ แต่สี่ยังไม่จบ
ผู้ที่กำลังละกาม มันของมนุษย์กับกามเป็นทิพย์
แล้ว พวกเนี้ยละกามกำลังละกามมันเป็นทิพย์ ทีนี้สกทาคามีก็ถูกแบ่งเป็นอีกเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นสกทาคามีผล กับสกทาคามีผล <coughs> จะต่างกันยังไง ลองคิดดูสินะ <coughs> ก็ได้ผลยังไงอ่ะได้ผลยังไงอ่ะ เบายังไงอ่ะ นะ ก็ทั้งหมดก็เป็นอนาคามีก็ไม่ใช่อีกอ่ะ ใช่ไหม แก้โดยอุปมายังไงเอา ลองคิดที่อุปมาคิดที่อุปมา อุปมาของพระพุทธเจ้าอ่ะ ไหนเส้นแบ่งอยู่ตรงไหนอ่ะ เส้นแบ่ง ผู้เป็นสกทาผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นสกทาคามีผล ต่างยังไงกับผู้เป็นสกทาคามีผล ก็กำลังปฏิบัติทั้งคู่อ่ะ กำลังปฏิบัติทั้งคู่
สกทาคามีผลก็ละได้มากกว่า
ละได้มากกว่ามันก็ มากกว่ายังไงมันแสดงอาการไม่ชัดนะ แสดงอาการชัดๆโดยอุปมาพอได้ไหม
นี่น่าจะตัวปัญญา
แสดงอาการชัดๆโดยอุปมาสิ อุปมาเดิมของพระพุทธเจ้านี่แหละ ถ้าสมมุติเราจะแบ่ง ไม่ใช่ เพราะเท่ากันเลยตรงนั้นเหมือนกันเลย ก็มันก็เบาบางแล้วเบายังไงอ่ะเบายังไงให้เห็นความแตกต่างว่ามันบางยังไงเบายังไง ให้เห็นชัดๆถึงความแตกต่างอ่ะ
ถ้าเป็นในพระสูตร สาวกก็จะบอกว่าพระพุทธเจ้า ช่วยบอกเลย
<laughs>
จะได้มาปฏิบัติ ในพระสูตรมีเยอะนะ
อาตมาคิดเองนะคิดเองนะ
ว่าการมันเป็นของ
เพราะว่า เอาคิดได้
ไม่
ว่ายังไง
กามมันเป็นของ โสดาบัน ท่านละกามตรงนี้ คือไม่เอาแหละ ไม่เอากาม เป็นมนุษย์แล้ว
ไม่เอาก็ผลก็ไม่เอา ตนมรรคก็ไม่เอา ตัวผู้ปฏิบัติ เพื่อความเป็นโสดาบันผลก็ไม่เอาอยู่แล้วไงเพราะเลยมาแล้วอ่ะ นะ <laughs> อย่าถือว่าเป็นคำเฉลยเลยเป็นแนวทางหนึ่ง นะ คนว่ายน้ำเนี่ย เหนื่อยไหม มีสิทธิ์หยุดว่ายไหมมั้ง มีพักแต่เวลาพักเนี่ยเลยจุดเริ่มต้นมาแล้วใช่ไหม แล้วถ้าคนมีกำลังมาก ว่ายไม่หยุด ว่ายต่อยาว ผู้ที่สามารถว่ายต่อได้ยาวต่อเนื่องจนถึงฝั่งเลย คนว่ายน้ำเนี่ยกำลังไม่เท่ากันจริงไหม ในขณะที่สมมุติว่าโยมว่ายข้ามอ่าวไทย หรือว่ายข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา บางคนอาจจะว่ายรวดเดียวปุ๊บปุ๊บปุ๊บถึง บางคนว่ายปุ๊บพัก ว่ายปุ๊บพัก ว่ายปุ๊บพักนะ แต่เขาเลยจุดลอยตัวมาแล้วมะ เลยมาแล้ว เขาว่ายมาแล้ว ได้ทำการว่ายแล้ว แต่ก็พัก ได้ทำการว่ายแต่พัก อาตมามองเอาว่า พวกเนี้ยคือผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปัตติผล เพราะถึงฝั่งไม่ได้นะถ้าถึงเป็นอนาคาถูกต้องไหม พวกนี้ต้องอยู่กลางน้ำทั้งหมด แต่คนที่ว่ายโดยมีกำลังอยู่ตลอดไม่หยุดเนี่ย น่าจะเป็นโสตาสกทาคามีผล นะ ได้ผลของความเป็นสกทาคามีแล้ว
มีกำลัง
มีกำลังแล้ว คือทำลายไม่หยุดทำลายไม่หยุดทำลายตลอด ไม่หยุดการทำลาย ทีนี้ คนที่จะทำลายความคิดในทางกามเนี่ย เพิ่งผ่านโสดาบันมาหมาดๆเนี่ย กำลัง ก็มีสิทธิ์ที่จะหยุดได้ เหมือนโยมนั่งสมาธิแล้วตัดความคิดโยมล้าไหมล้า โยมก็โอ๊ยไม่ไหวละ ไป กินกาแฟไปทำโน่นทำนี่ไปดูหนังฟังเพลงก่อนสักพักหนึ่ง มีแรงก็สู้ใหม่นั่งตัดความคิดตัดความคิดใช่ไหม ไอ้พวกเนี้ยน่าจะเป็นสกทา ผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นสกทาคามีผล นะแต่ถ้าอยู่ตัวละ จะเดินจะยืนจะนั่งจะนอนตัดความคิดตัดความคิดอยู่ตลอดเลย
ชงกาแฟไม่กินละ
ไม่เอาละนะ อันเนี้ยน่าจะสกทาคามีผล น่าจะชัดกว่าไหม
ชัด
น่าจะชัดขึ้นน่ะด้วยอาการว่ายน้ำเหมือนเดิมด้วยอุปมาเดิมเหมือนเดิมอย่างเงี้ย
เปรียบเทียบกับกามเหรอคะเปรียบเทียบกับกามค่ะละได้ขนาด
เปรียบเทียบกับกามก็คือ ห้วงน้ำคือกาม ซึ่งห้วงน้ำสั้นลง นะ กามสั้นลงลดลงน้อยลง เข้าถึงฝั่งได้มากขึ้นเพราะฝั่งเนี่ยคือความไม่มีกาม แต่จะว่าฝั่งคือความไม่มีกามก็ไม่เชิงนะ ถ้าจะว่าละเอียดคือฝั่งคือความไม่มีภพ เพราะ อนาคามีผู้ที่ สิ้นกามคือกามโยคะ วิสังยุตโตเนี่ยจัดว่าเป็นผู้ที่ ยืน อยู่บนที่ตื้น ว่ายน้ำมาถึงที่ตื้นน้ำหมดหรือยัง ยังเห็นนะ ว่ายน้ำมาถึงที่ตื้นใช่ไหม ถึงคำว่าถึงที่ตื้นแสดงเท้าเหยียบถึงไหม นะ ก็อย่างน้อยตื้นแล้วล่ะ นะเท้าก็น่าจะเหยียบถึงแล้วใช่ไหม แต่ยังไม่หมดน้ำใช่ไหม นั่นแหละ ดังนั้นการสิ้น ห้วงน้ำ จะนับว่าเป็นกามทั้งหมดก็เลยยังไม่ใช่ เศษน้ำนิดนิดนิดที่ยังไม่หมดแต่เป็นเศษน้ำที่ตื้นเนี่ย อันนั้นน่ะก็คือ อุปติปฏิลาภิกานิ สัญโยชนานิ ภาวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานินี่ไง สองอัน
ขอโอกาสค่ะแล้วสกทาคามีเนี่ย
เห็นไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวเพราะว่าพระอรหันต์เนี่ยคือ ขึ้นฝั่ง ข้ามขึ้นบกแล้วเป็นพราหมณ์ยืนอยู่ต้องแห้ง ไม่มีน้ำ พระอรหันต์ไม่มีภพทำลายภวะได้ใช่ไหม ดังนั้น น้ำเนี่ยต้องเปรียบเทียบไปจนถึงความเป็นภพเลย ดังนั้นกามเป็นห้วงน้ำก็จริงอยู่แต่ต้องจัดไว้เป็นห้วงน้ำที่ลึก พอน้ำตื้นปุ๊บนี่เป็นนั่นละรูปราคะอรูปราคะละ ใช่ไหมเป็นสังโยชน์เบื้องสูงละ ที่อนาคามีจะต้องละ หรือเรียกว่าอีกส่วนว่า อุปธิ นะ เศษของพยาบาทหน่อยหนึ่ง ในส่วนสังกัปปะ บวกกับสังโยชน์เบื้องสูง นะอันนั้นคืออุปธิ นะ อ่ะว่าไงนะ
สกทาคามีอ่ะโยมว่าดีกว่าอนาคามีไหมคะเพราะว่าอนาคามีเนี่ย
ยาว
อยู่ยาวใช่ค่ะ
อยู่ยาว
สกทาคามีที่จะอยู่ไม่ยาว
ถ้าจะพูดความยาวก็ดีกว่าในแง่ความยาว ถ้าจะพูดความปราณีตก็ต้องน้อยกว่า เพราะว่าภพยิ่งสูงยิ่งปราณีต
แต่อยู่ยาวมากใช่ไหม
แต่อยู่ยาว ถ้าเทียบเอาว่าน่าจะได้มรรคผลไวๆ ก็สกทาคามีไวกว่า นะได้นิพพานเร็วกว่าABC ไวกว่านะ คราวเดียวเหมือนกัน
ว่าอรหันต์ในที่จะทำไวที่สุด
อืม
อรหันต์ในที่จะทำไว
พระอาจารย์ครับพระ
อ่าฮะเชิญ ใครนะ อนาคามี อนาคามีเหรอ ต้องรักษาศีลแปดด้วยไหม เป็นอัตโนมัติอยู่แล้วอะ เพราะสมมุติว่า เขาไม่มองเรื่องศีลแต่เขาทำสมาธิอยู่ตลอด นั่นคือศีลแปดเขาก็บริบูรณ์อยู่ตลอดอยู่แล้ว นะ ดังนั้นพวกที่ทำสมาธิภาวนาอยู่ตลอด ก็ไม่ได้มากังวลเรื่องศีลละ
แล้วถ้าสมมติว่าสังโยชน์10เนี่ยค่ะเวลาละจะต้องเรียงตาม
เรียงอยู่แล้วแต่การเรียงเนี่ยอาจจะขณะจิตเดียวก็ได้ ไม่ใช่ว่าจะต้องแช่กันเป็น5 ปี 10 ปี หรือจะแช่กันเป็น50 ปี100 ปีเป็น7ชาติเป็น1กัปเป็น500กัปก็เป็นไปได้หมด
แล้วอย่างกามราคะเนี่ยจะรวมอะไรเกี่ยวกับพวกการ ความสวยงามการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเฉพาะ
ร
เรื่องของใช้ยา
วมหมด
ก็คือจะต้อง
รวมในส่วนของตาเห็นรูป
ไม่ทาโลชั่นไม่อะไรอย่างเงี้ย
รวมคือกินไปห้าอายตนะของกายเลยอะ
อ๋อค่ะ
ตาเห็นรูปเป็นยังไงหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสสัมผัสทางกาย
ก็เหมือนละนันทิไปด้วย
นะ นะ แต่การทาผิวเนี่ยมันอยู่ที่เหตุผลไง ถ้าโยมทาเพราะกันอาพาธ ก็ไม่เป็นไรเราจุดประสงค์คือกันอาพาธ โยมตากแดดโยมทาครีมกันแดด ก็สมควรอยู่นะ เพราะผิวบางคนเนี่ยออกแดดเป็นผื่นเลย เป็นเม็ดเต็มไปเลย นะ ดังนั้นถ้ามันป้องกันอาพาธได้ ก็ไม่ได้ใช่ว่ามันเป็นการผิดศีลแปด อุโบสถ8ประการเนี่ยเพื่อความกำหนัดย้อมใจ นะ เดี๋ยวข้างหลัง
อย่างสมมติว่าถ้า อย่างเราไม่อยาก คือถ้าผิวเราแห้งมากแต่
อืม
อย่างนี้เราจำเป็นต้องทาครีม
อ่าฮะ
เพื่อบำรุงให้ผิวเนี่ยมันไม่แห้ง
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
อย่างแต่มันมีกลิ่น
นั่นน่ะผิวแห้งก็แก้อาพาธไง เพราะผิวแห้งโยมปล่อยแห้งเรื่อยๆผิวแตกนะ
อืม อ๋อค่ะ
แตกเลือดซิบโยมก็อาพาธแล้ว
อ๋อ
นะ
อันนี้ก็คือความจำเป็น
โยมก็ต้อง มีเหตุผลในการใช้มองลึกไปจนถึงเพื่อแก้อาพาธอย่างเงี้ย
เรามองที่เจตนา
ใช่ใช่
ขอบพระคุณ
อืม
ขอโอกาสที่พระอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องผู้เริ่มเดินมรรค
อืม อืม
คือเริ่มเดินมรรคใหม่มัน ตกลงมัน
เริ่มเดินมรรคสกทาคามีใช่ไหม เริ่ม
บอ
เดินมรรคแรกเลย
มรรคแรกเลย คือมีบางคนเห็นว่าใส่พระสูตรที่บอกว่า สกทาคามีมันผู้เริ่มดอดเริ่มลอยน้ำเริ่มว่ายน้ำ
อืม
แล้วเขาเจ้าก็มาเข้าใจว่าผู้เดินมรรค เริ่มต้นแม่นสกทาคามีบ่แม่นโสดาบัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
บ่แม่น
ลอยตัวก็เดินมรรคแล้ว
เพราะว่าสังโยชน์สามละได้แล้ว
สังโยชน์สามละได้ แล้วการที่คนจะลอยตัวเนี่ยต้องมีกำลังของความเป็นเสขะ กำลังคือหิริ ศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะปัญญา ในกุศลธรรมทั้งหลายของเขาเนี่ย ตั้งอยู่ได้ไม่เสื่อม และบวกกับสังโยชน์สามสิ้น เห็นนะ เขาเป็นโสดาบันดังนั้นจะบอกเขาไม่เดินมรรคไม่ได้ นะ ไม่เดินมรรคก็จมไปนานแล้ว นะ อ่าฮะ
สกทาคามีกับ
อ่า
อะไรนะโสดาบันเอกพีชีอะค่ะ กี่กัปคะแล้วสกทาคามีกี่กัปคะ ต่างกัน
โสดาบัน
กี่กัป
โสดาบันอันไหนเอกพีชีเอกพีชีมนุษย์คราวเดียวจะไปกลับอะไรมนุษย์คราวเดียว
100 ปีเหรอคะ
ถ้าวันนี้ก็100 กว่าปีจบแล้ว
ได้80,000
สูงสุดก็ 336,000 ปี ก็ยังน้อยกว่าเทวดากามภพเทวดากามภพ9 ล้านปี ชั้นต่ำอ่ะจาตุอ่ะใช่ไหม
แต่มีสิทธิ์จะไป300,000 ปีใช่ไหมคะเอกพีชี
ก็มีสิทธิ์มีสิทธิ์
ก็มี แล้วสกทาคามีกี่กัปคะ
ใช่ไหม แต่ถ้าโยมเอาชาติเนี้ยโยมไม่มีสิทธิ์ไป300,000 ปีหรอก เพราะมันพัฒนาไม่ทัน เพราะโยมยังอยู่100 ปีเนี่ย มันตายคราวเนี้ยมันน่าจะเป็นมนุษย์อายุ100 ปีอยู่ไง มันไม่น่าจะเร็วขนาดนั้นที่ปื๊ดไปเพราะมันต้องลงไป10 ปีเราค่อยตีขึ้นไป 80,000 อีกครั้งหนึ่ง
เอาให้ได้100 ปี
ใช่
ตอนนี้อายุมนุษย์ยังไม่ถึง100 ปีเลย
มัน100มาแล้ว ตอนนี้มันลงแล้วมันอยู่ขาลงแล้ว มันจะไปเหลือ10แล้ว
สกทาคามีนี่กี่กัปคะ
สกทาคามีก็อยู่ในเทวดากามภพคราวเดียว คราวเดียวก็ไล่ปีไปอ่ะพระเจ้า มีตารางปีให้แล้วไง ตั้งแต่9 ล้านปี36 ล้านปีไล่ไปถึงปรนิมอ่ะ นะ